ที่เพื่อนเห็นสายดำๆใหญ่ๆอันนี้ละครับคือสายเน็ตโลกครับใช่แล้วครับมันคือสายเคเบิลใต้น้ำคือสายส่งข้อมูลที่วางอยู่ใต้ทะเลและมหาสมุทรใช้สำหรับส่งข้อมูลอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์และข้อมูลอื่นๆระหว่างทวีปและประเทศต่างๆสายเคเบิลใต้น้ำคือสายใยแก้วนำแสงที่วางอยู่ใต้ทะเลหรือมหาสมุทรใช้ในการส่งข้อมูลระหว่างประเทศและทวีปต่างๆซึ่งถือว่าเป็นเส้นทางหลักของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทั่วโลกทุกวันนี้มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของข้อมูลอินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอโทรศัพท์ข้ามประเทศหรือส่งแชทข้อความหาเพื่อนๆหรือคุยหวานๆกับแฟนหรือส่งไฟล์ผ่านอีเมลต่างๆล้วนผ่านสายเคเบิลใหญ่ๆเหล่านี้ครับแล้วโครงสร้างของสายเคเบิลแข็งแรงมากหายห่วงได้เลยครับวิศวกรคิดมาอย่างดีให้ทนต่อสภาพอากาศของแต่ละพื้นที่สายเคเบิลประกอบด้วยหลายชั้นตั้งแต่แกนกลางที่เป็นใยแก้วนำแสงไปจนถึงชั้นหุ้มเหล็กหนาที่ป้องกันแรงกระแทกและแรงดันจากใต้ทะเลลึกนี้ยังไงก็ตามสายเคเบิลเหล่านี้ก็มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดพายุแผ่นดินไหวหรือภูเขาไฟใต้ทะเลปะทุหรือถูกสมอเรือเกี่ยวซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาอินเทอร์เน็ตล่มข้ามประเทศได้เลยต้องวางแผนอย่างดีในการวางสายเคเบิลเหล่านี้สุดท้ายนี้อยากให้ทุกคนรู้ว่าอินเทอร์เน็ตที่เราใช้อยู่ทุกวันไม่ได้มาแค่ในอากาศหรือบนจานดาวเทียมเพียงอย่างเดียวแต่ต้องพึ่งพาโครงสร้างหลักๆพื้นฐานที่สำคัญอย่างสายเคเบิลใต้ที่อยู่ลึกลงไปใต้ทะเลครับจุดขึ้นฝั่งของ subcable marine ในประเทศไทยก็มีนะครับจะมีที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรีเป็นจุดเชื่อมต่อที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยใกล้กับกรุงเทพทำให้สะดวกต่อการเชื่อมต่อโครงข่ายภายในประเทศสงขลาหาดใหญ่สะเดามีการเชื่อมต่อกับสายเคเบิลที่ไปยังมาเลเซียและสิงคโปร์ภูเก็ตใช้เป็นจุดเชื่อมต่อของสายที่มาจากฝั่งอินเดียศรีลังการะยองบ้านเพเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีการวางสายเคเบิลโดยเฉพาะสายที่เชื่อมไปยังฮ่องกงหรือเวียดนามติดตามแล้วเราจะเอาอะไรสนุกๆมาเล่าให้เพื่อนๆใหม่นะครับ